จากวิกฤตทางเศรษฐกิจมาดูโอกาสกันบ้างครับ ถ้าพูดถึงซาเล้งเนี่ยหลายคนก็นึกถึงการเข็นรถไปรับซื้อของเก่าซื้อเศษเหล็กจากคนในบ้านนะครับ แต่ยุคนี้ครับบางเจ้าเขามีการปรับตัวใช้แอปพลิเคชันในการรับซื้อขยะ ได้ประโยชน์ทั้งเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งฝั่งของคนขายนะครับ ติดตามจากรายงานของคุณสิรีภักกมลไตรตรึงตีกุลครับ
ขยะขวดพลาสติกกล่องนมโรงเรียนมากกว่า สองร้อย กิโลกรัมต่อเดือน ที่เด็กๆจากโรงเรียนราชบูรณะ ช่วยกันคัดแยกขยะนำส่งขายผ่านแอปพลิเคชันที่รับซื้อขยะ ตั้งแต่ขวดพลาสติก กล่องนม ถุงขนมวิบวับ น้ำมันพืชใช้แล้ว รายได้จากการขายขยะจะถูกนำมาพัฒนาโรงเรียนจากกิจกรรมต่างๆ รองผู้อำนวยการโรงเรียนระบุว่าที่เลือกขายขยะผ่านแอปพลิเคชัน เพราะซาเล้งส่วนใหญ่ไม่รับซื้อกล่องนม และยังเป็นการส่งเสริมให้ตระหนักการคัดแยกขยะ และหากเด็กๆนำขยะส่วนตัวมาขาย จะเป็นเงินออมที่ได้รับช่วงปลายปีด้วย
รายได้ที่เข้ามาก็เหมือนเป็นแรงจูงใจเนอะเพราะอย่างที่ก็คือเรามีกิจกรรมกิจกรรมวันเด็กนะคะ ก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปแบ่งเป็นซื้อของขวัญเป็นทุนการศึกษาให้กับ อันดับแรกคือทีมงานก่อนทีมงานที่เป็นจิตอาสา ซึ่งเขาจะมีจิตน่ารักก็คือจะช่วยในการคัดแยกขยะนะคะ ในการ คิดเงินนะคะ เป็นบันทึกข้อความนี้ก็จะให้เขาแล้วก็เด็กๆที่ก็จะกระจายตามสายชั้นเรียนว่า เด็กคนไหนที่มีความประพฤติดีนะคะ แล้วก็ เรียนหนังสือดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ เราก็จะพิจารณา
ผู้ใช้งานมากกว่า ขยะไม่สามารถมาในสู่กระบวนการอุตสาหกรรมมากเท่าที่ควรนะครับ
เจ้าของธุรกิจซาเล้งรับซื้อขยะผ่านแอปพลิเคชันระบุว่า
เราก็เลยพัฒนาแอปพลิเคชันในการจัดซื้อจัดเก็บขยะ
ขยะที่รับซื้อจะนำไปรีไซเคิลทั้งหมด
ก้อนก่อนหน้านี้ที่ออกไปแล้วเราก็จะนำไปใส่น้ำเพื่อให้ตัวก้อน
เช่นการทำบล็อกปูถนนรีไซเคิลจากกล่องนม โดยหนึ่งบล็อกจะใช้กล่องนมราวหนึ่งกิโลกรัมเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่บริษัทคิดค้นจากขยะที่ไม่มีคนรับซื้อ
Recycoex เนี่ยได้รับคัดเลือกจากสมาคมนี่ก็จะเป็นกองขยะที่เรารวบรวมมานะครับเป็นประเภทของกล่องนมกล่องน้ำผลไม้นะครับที่รวบรวมมา
เนื่องจากอลูมิเนียมฟอยล์ด้านในกล่อง
ก็จะได้เป็นด้านสองวัสดุตัวหนึ่งนะครับ
ที่ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้
ที่เรียกว่าขยะอุตสาหแล้วก็ในวงการรีไซเคิลหรือวงการกล่องนมยู
แต่บริษัทเปิดรับซื้อกล่องนมผ่านแอปพลิเคชัน ในราคา สองบาทต่อกิโลกรัม
เอช พี กล่องเครื่องดื่มกล่องน้ำผลไม้ก็จะเป็นวัสดุหนึ่งที่ไม่
และนำมารีไซเคิลเป็นบล็อกปูถนน ส่งขายในราคา หก บาทต่อกิโลกรัม รวมถึงยังรับซื้อขยะอื่นๆ สิบสอง ชนิด
ที่สั้นกว่าการเอาวัสดุคอนกรีตทรายเนี่ยที่ต้องไปเอามาจากธรรมชาติต้องไประเบิดภูเขา
ทั้งขวดพลาสติกรับซื้อ ห้าบาทต่อกิโลกรัม ถุงขนมวิบวับกิโลกรัมละหนึ่งบาท และน้ำมันพืชใช้แล้ว เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม
ก็จะถูกออกมาอีกด้านหนึ่งของเครื่องจักรนะครับเราก็
แต่ก็ยอมรับว่าต้นทุนรีไซเคิลค่อนข้างสูง
นำวัสดุ
เพราะปริมาณขยะที่รับซื้ออย่างน้อย บวกกับค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้น
ตอนนี้ก็เนื่องจากตอนนี้เราเปิดใช้แอปสมบูรณ์เมื่อเดือนมีนา ณ วันนี้มีคนลงแอปพลิเคชันประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ดาวน์โหลดนะครับ การเรียกมันจัดกระจัดกระจายฮะ เราก็เลยว่าตอนนี้นะ ตอนนี้เราเน้นชุมชนก่อนที่เราไปทำงานกับชุมชน เป็นชุมชนที่เป็น zero waste นะครับ เรามีตลาดนัดรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เน้นไปกับโรงเรียนนะครับ เรื่องเด็กเราก็ปลูกฝังเด็กไปด้วยครับ ในโรงเรียนเราก็จะได้นมโรงเรียนด้วย ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยรัฐบาลแจกนมโรงเรียนทั่วประเทศเป็นล้านล้านกล่องต่อวัน
นี่เป็นหนึ่งในธุรกิจซาเล้งที่ปรับตัวใช้นวัตกรรมเทคโนโลยี เชื่อมต่อสู่การค้าสีเขียว แต่ยังมีซาเล้งอีกกว่า สามหมื่น ราย ที่ยังต้องรอการส่งเสริมทั้งความรู้เงินทุน เพราะการลงทุนสร้างแอปพลิเคชัน ใช้เงินทุนสูง ไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง ล้านบาท
ไอ้เรื่องของ อี เอส จี เรื่องสีเขียวมันแฝงอยู่ในทุกบริษัทอยู่แล้วก็คือ แต่ที่จะเป็น pure ที่จะเป็น อี เอส จี เลยนะ อย่างเช่นคุณทำโรงงานพลังไฟฟ้าแสงอาทิตย์ หรือว่าคุณทำบริษัทกำจัดขยะ หรือว่าคุณทำ บำบัดน้ำเสียหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราบางทีก็ไปลงทุนตรงนั้นน่ะเราก็ตอนนี้สินเชื่อจะออกมาลักษณะนี้ทั้งนั้นเลย
ปัจจุบันไทยมีขยะปีละ เก้าพันหกร้อย ล้านตัน แต่สามารถรีไซเคิลได้เพียงร้อยละหกสิบ ยังเหลือขยะอีก สามพันหกร้อย ล้านตันที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ การแก้ปัญหาขยะจึงต้องการความร่วมมือในหลายภาคส่วน ทั้งการลดขยะและคัดแยกเพื่อนำไปสู่การจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันยังเป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจสำหรับผู้ที่นำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาใช้ได้อย่างสอดรับกับอุตสาหกรรมสีเขียว ซึ่งเป็นหนึ่งใน Megatrend โลก สิริพักกมลไตรตึงตีคูณ ThaiPBS รายงาน